ที่สุดของเครื่องพันห้า และสุดยอด rare item ต้องยกให้เขา HONDA Jazz ปี สองพันสิบเอ็ด หนึ่งจุดห้า S สีขาว ชุดแต่งรอบคัน วันนี้บังมัดจัดให้ วันนี้บังมัดตั้งใจนำเสนอเลยนะฮะสำหรับรถมือสองคุณภาพเกรด A รถใช้แล้วนะฮะเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะฮะสำหรับเจ้า HONDA Jazz หนึ่งจุดห้า S คันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด นะฮะรถมือเดียวสภาพป้ายแดงแบบนี้นะ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะฮะบอกได้เลยว่าไวได้ไวนะกับสภาพเดิมๆไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักอ่ะเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะฮะว่ามันจะเนี้ยบเท่าไหร่บังมัดโมเยอะขนาดนี้ เรามาเริ่มจากด้านหน้าก่อนนะฮะไฟหน้าวันนี้เราจัดการเปลี่ยนให้ใหม่นะฮะต้องบอกก่อนว่าของเดิมของลูกค้าเนี่ยมันเหลืองนะฮะวันนี้เราจัดเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะสีมาเดิมๆจากลูกค้าแบบนี้เลย ทางร้านเพิ่มเติมให้สเกิร์ตให้อีกรอบคันจัดทรงให้แบบนี้สวยๆแบบนี้นะฮะด้านข้างนะฮะมาพร้อมกับแม็กขอบสิบห้านะฮะยางใหม่อีกสี่เส้นพร้อมใช้งานจ้ะพี่จ๋าสเกิร์ตข้างมีมาให้ตรงกลางนะฮะต้องบอกก่อนว่าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักแต่อย่างใดนะฮะประตูไม่มีรอยถอดนะจ๊ะพี่จ๋าส่วนด้านหลังนะฮะสเกิร์ตรอบคันนะฮะด้านท้ายมีเซ็นเซอร์หลังให้อีกสองจุดนะจ๊ะด้านท้ายไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักแต่อย่างใดไฟท้ายเดิมๆมาจากศูนย์ยังไงอย่างนั้นต้องบอกว่าใครที่กำลังมองหา HONDA Jazz คันนี้อยู่นะครับผมผมบอกได้เลยว่าไม่ควรพลาดสำหรับคลิปนี้เลยเดี๋ยวเราไปตอนภายในนะสำหรับเจ้าแจ๊สคันนี้ภายในนะฮะต้องบอกก่อนว่าสภาพยังเดิมจากศูนย์ Honda ยังไงอย่างนั้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นแผงประตูนะฮะที่ตัดด้วยพลาสติกกับตัวผ้านะฮะยังเป็นของเดิมจากศูนย์ Honda ริ้วรอยการใช้งานถือว่าใช้งานได้ดีมากเลยนะฮะโอเคมากนะฮะรถ สิบสี่ ปี สภาพยังเนี้ยบอยู่นะฮะมาพร้อมกับสวิตช์ควบคุมกระจกทั้งสี่บานนะฮะพวงมาลัยหุ้มหนังนะฮะมาพร้อมกับแอร์แบ็กนะฮะเรือนไมล์นะฮะยังกริบอยู่เลยนะฮะมาพร้อมหลักกิโล หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองนะถือว่าลูกค้าดูแลรักษารถดีมากคอนโซลหน้านะฮะยังเนี้ยบไม่มีรอยแตกแล้วแอร์แบ็กไม่เคยผ่านการใช้งานนะฮะส่วนด้านหน้าตรงนี้นะฮะแอร์อย่างเย็นนะฮะต้องบอกก่อนว่าแอร์เย็นมากแอร์ก็จะเป็นแอร์มือหมุนนะฮะก็คือปกตินะฮะพี่จ๋าคอนโซลเกียร์อย่างเนี้ยบนะฮะใช้งานได้ปกติมาพร้อมกับเกียร์ห้า speed ในเรื่องของตัวเบาะนะฮะต้องบอกก่อนว่าเป็นเบาะโยกมือนะแต่ก็ยังเนี้ยบอยู่นะฮะเป็นเบาะผ้าเดิมๆนะฮะตัด two-tone แบบนี้เลยนะถือว่าลูกค้าดูแลรักษารถดีมากไม่มียับไม่มีย่นไม่มีโยกแต่อย่างใดนะไม่ว่าจะเป็นเบาะหน้าหรือว่าเบาะหลังส่วนฝ้าหลังคานะฮะยังตึงเปี้ยนะฮะไม่มีหย่อนยานนะรอยสกปรกรอยคราบรอยขุยรอยขนไม่มีเลยไม่มีที่ติเลยนะต้องบอกก่อนนะคันนี้ถือว่ารถ สิบสี่ ปีที่ดูแลรักษารถดีมากนะหนึ่งในพันคันสำหรับเจ้า HONDA Jazz เอาเรามาต่อกันก่อนนะฮะเราพาลูกค้ามา test drive นะฮะสำหรับเจ้า HONDA Jazz คันนี้นะเราจะมาดูว่าลูกค้าได้ไปเนี่ยมันจะคุ้มค่าคุ้มค่าแค่ไหนสำหรับเจ้า HONDA Jazz ปี สองพันสิบเอ็ด คันนี้นะฮะวันนี้บังมัดจัดให้ในคลิปนี้เราจะได้รู้เลยว่าคันนี้มันต้อง maintenance อะไรบ้างนะฮะเวลาลูกค้าได้ไปนะฮะลูกค้าจะได้ไปเอาแบบไปว่าเอาไปพร้อมใช้งานอ่า วันนี้เรามาลองเข้าเกียร์กันดูนะฮะอ่าห้า speed ของ HONDA Jazz นะคันนี้นะก็คือให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้าก็ถือว่าโอเคอยู่นะฮะขับขี่ขับมัน แล้วก็ในเรื่องของการอ่าสมรรถนะในการมองก็ถือว่าโอเคนะสำหรับเจ้า HONDA Jazz ก็ ออกแบบมาได้ดีมากนะฮะในการมองนะสำหรับใครหลาย ๆ รุ่นผมมองว่า โอเคนะสำหรับเจ้า HONDA Jazz ขับขี่มันสนุก แล้วก็มันทนง่ายนะฮะก็ถือว่าชุดแต่งของ HONDA Jazz นี่ก็เยอะเหมือนกันใครที่ชื่นชอบนะ เก็บเป็น rare item คันนี้แนะนำเลย เดิมทั้งคันบังมัดจัดให้อ่าเราไปลองช่วงล่างกันมาแล้วนะฮะเป็นไงกันบ้างครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างเองนะฮะไม่ว่าจะเป็น rack พวงมาลัยนะฮะโช้คทั้งสี่ต้นลูกหมากนะฮะวันนี้คันนี้การันตีให้เลยนะ พร้อมใช้งานนะ วันนี้นะฮะกับราคาตัวรถนะฮะสองแสนหกหมื่นเก้าพัน บังมัดไม่ขาย วันนี้จัดให้ในคลิปนี้เท่านั้นนะกับรถมือเดียวรถเดิมทั้งคันนะฮะเอาไปเลยนะฮะสองแสนสามหมื่นเก้าพันนะฮะเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องก่อนนะฮะก่อนที่จะจบคลิปนี้ ผมบอกได้เลยว่าคุ้มค่าและคุ้มค่ากับเจ้า HONDA Jazz หนึ่งจุดห้า S ปี สองพันสิบเอ็ด เรามาดูภายในของห้องเครื่องนะฮะต้องบอกก่อนว่าไว้ใจได้เลยการันตีได้เลยนะฮะกับห้องเครื่องนิ่งๆแน่นๆแบบนี้นะฮะห้องเครื่องเดิมๆนะไม่มีดันเกียร์ไม่มีสะดุดนะฮะน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยแกะขาหน้า แอล อาร์ ซ้ายขวาไม่มีรอยถอดนะฮะพร้อมใช้งานนะฮะรถมีเล่มแล้วนะจ๊ะพี่จ๋าใครสนใจซื้อสดเล่มพร้อมโอนเลยนะสำหรับเจ้า HONDA Jazz หนึ่งจุดห้า S คันนี้ วันนี้ย้ำอีกกันอีกทีนะฮะบังมัดจัดให้ในคลิปนี้เป็น special ไปเลยนะฮะรถเดิมนะคันหนึ่งในพันคันกับเจ้า HONDA Jazz หนึ่งจุดห้า S ปี สองพันสิบเอ็ด รถมือเดียวไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนัก วันนี้บังมัดจัดให้ในราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บังมัดจัดให้